สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องพรรณีพาชมนะคะ ค่ะ เห็นดอกไม้ต้องล้ม อ่อนพลิ้ว ได้ยินเสียงเพลงโศกเศร้า ของญาติบ้านข้างกันที่เพิ่นเสียชีวิตค่ะ แต่คือมาเป็นตาอ่อนซ้อนแท้น้อเนาะ ค่ะเฮาข้ามมาเบิ่งดอกไม้ฝั่งทางนี้ค่ะ ค่ะ ดอกบานชื่น ค่ะ มีหลายสีค่ะ มีหลากหลายสี มีโซนเหลือง โซนขาวค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ โซนขาว ค่ะ ทับทิม ค่ะ เรามาเบิ่งฝั่งนี้กัน นี่ค่ะ มีหยังเฮ็ดก็ชมดอกไม้ดอกไหลไปซะละค่ะ มีหลากหลายสี สวยสดงดงามค่ะ เบิ่งดอกบานชื่น ค่ะ กลีบ กลีบหนาค่ะ ที่ดี หลายชั้น นี่โมนี่กระดาวกระจายค่ะ กำลังใหญ่ ค่ะ ค่ะ นี่ก็หลายชั้นโซนสีขาว ค่ะ โซนเหลือง โซนแดง มีโหระพาปะปนด้วย ค่ะ อืม ขอจบคลิปเล็กคลิปน้อยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมนะคะ สวัสดีค่ะ